งไหมคะ แบบสนั่นเหมือนฟ้าร้องเลย แต่ตามหลังเครื่องบินเจ็ตที่บินผ่านไปเร็วๆนะคะ เสียงที่เขาเรียกว่า sonic boom เอ๊ะ แล้วมันเกิดได้ยังไงนะ ทั้งที่ตอนเครื่องบินผ่านหน้าไปอาจจะยังไม่ได้ยินอะไรเลย นี่แหละค่ะเรื่องที่เราจะมาเอ่อเจาะลึกกันในวันนี้ ปรากฏการณ์เบื้องหลังเสียงเนี้ย ชื่อทางฟิสิกส์คือคลื่นกระแทกหรือ shock wave เราจะมาทำความเข้าใจกันให้มากขึ้นนะคะ อิงจากข้อมูลเอกสาร แล้วก็มีรูปภาพประกอบด้วยที่เราได้มาค่ะ
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาแกะรอยเจ้าคลื่นกระแทกนี่แหละครับ ว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ลักษณะเฉพาะตัวเป็นยังไง ที่สำคัญเลยคือเราจะทำความรู้จักกับแนวคิดหลักๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างที่อยู่ในข้อมูลของเรา ทั้งเรื่องมุมแล้วก็ตัวเลขวัดความเร็วที่เรียกว่ามุมมัคกับเลขมัคนะครับ
ของตัวต้นกำเนิดเสียงเองใช่ไหมคะ ที่ต้องเคลื่อนที่เร็วกว่าเอ่ออัตราเร็วเสียงในอากาศปกติ พูดง่ายๆก็คือวัตถุต้องเร็วกว่าเสียงที่ตัวมันเองสร้างขึ้นมา
ถูกต้องครับ ปกติเนี่ยเสียงมันจะแผ่ออกไปรอบๆ เป็นวงกลม เหมือนเราโยนหินลงน้ำนะครับ แต่ทีนี้ลองนึกภาพตามในเอกสารนะครับ เมื่อแหล่งกำเนิดเสียง อย่างในรูปคือจุด เอส ศูนย์ เอส หนึ่ง เอส สอง มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว วี เอส ซึ่งความเร็ว วี เอส เนี่ยมันดันมากกว่าอัตราเร็วเสียง V ในอากาศ หน้าคลื่นเสียงที่มันปล่อยออกมาแต่ละครั้ง แต่ละตำแหน่งแต่ละเวลาเนี่ยครับ มันเหมือนกับว่าวิ่งตามแหล่งกำเนิดไม่ทันนะครับ
อ๋อ พอจะนึกภาพออกค่ะ เหมือนกับว่าตัวแหล่งกำเนิดมันหนีคลื่นเสียงตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วคลื่นที่ตามมาข้างหลังมันก็เลยเหมือนไปแบบว่า อัดอัดรวมกันอยู่ด้านหน้าแทน ไม่ได้แผ่ออกไป
หัวใจสำคัญ ลองดูภาพประกอบอีกทีนะครับ จะเห็นว่าหน้าคลื่นกลมๆ พวกนั้นน่ะที่มาจาก เอส ศูนย์ เอส หนึ่ง เอส สอง มันไม่ได้กระจายออกไปเป็นอิสระแล้ว แต่กลับมีแนวเส้นสัมผัสร่วมกัน ซึ่งแนวสัมผัสร่วมเนี้ยมันไม่ได้แบนๆนะครับ แต่มันก่อตัวขึ้นมาเป็นรูปทรงเอ่อกรวยสามมิติ โดยมีแหล่งกำเนิดเสียงอยู่ที่ปลายแหลมของกรวยนั้น และผิวของกรวยที่เกิดจากการซ้อนทับกันของหน้าคลื่นนี้เอง ที่เราเรียกว่าหน้าคลื่นกระแทกหรือ shock wave front ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าไอ้เจ้ากรวยที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยแหละ คือตัวตนของคลื่นกระแทกที่เรากำลังคุยกัน แล้วการที่มันเป็นรูปกรวยแบบเนี้ยค่ะ มันมีลักษณะทางเรขาคณิตอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ หรือมันบอกอะไรเราได้บ้างจากข้อมูลที่มี
ครับ สิ่งที่เด่นชัดเลยแล้วก็วัดได้จากรูปทรงกรวยนี้ก็คือมุมของกรวยครับ ในเอกสารเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับมุมนี้มาก เขาเรียกว่ามุมมัค Mach Angle ใช้สัญลักษณ์เป็นตัวกรีก ทีตาอ่านว่าทีตานะครับ มุมนี้คือมุมที่วัดระหว่างผิวของหน้าคลื่นกระแทก หรือก็คือผิวกรวยนั่นแหละครับ กับแนวเส้นตรงที่แสดงทิศทางการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าของแหล่งกำเนิดเสียง ลองนึกภาพตามนะครับ สมมติลากเส้นตรงไปข้างหน้าตามแนวที่เครื่องบินบินไป แล้วก็ลากอีกเส้นหนึ่งตามผิวกรวยของคลื่นกระแทกออกมา มุมระหว่างสองเส้นนี้แหละครับ คือมุมมัคทีตา
แสดงว่ารูปทรงของกรวย ความแหลมของมัน ต้องสัมพันธ์กับความเร็วของแหล่งกำเนิดแน่ ๆ เลย เพราะจุดเริ่มต้นคือแหล่งกำเนิดต้องเร็วกว่าเสียงแล้ว เราจะวัดความเร็วเทียบกับเสียงยังไงดีคะ
นั่นประเด็นสำคัญถัดมาเลยครับ ในเอกสารเขาแนะนำปริมาณที่ใช้วัดอัตราส่วนความเร็วนี้โดยเฉพาะเลย เรียกว่าเลขมัคคะครับ หรือตัว M เลขมัคคะนี้ไม่มีหน่วยนะครับ มันคืออัตราส่วนตรงๆเลย ระหว่างความเร็วของแหล่งกำเนิดเสียง วี เอส กับอัตราเร็วของเสียงในตัวกลางนั้นๆ V เขียนเป็นสมการก็คือ M เท่ากับ วี เอส V เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของการเกิดคลื่นกระแทกที่เราคุยกันตอนแรกว่า วี เอส ต้องมากกว่า V ก็พูดในรูปของเลขมัคได้ว่า M ต้องมีค่ามากกว่า หนึ่ง นั่นเองครับ
อ๋อ แปลว่าถ้า m เท่ากับ หนึ่ง ก็คือเร็วเท่าเสียงพอดี ถ้า m เท่ากับ สอง ก็เร็วกว่าเสียง สอง เท่าแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างเลขมัค m กับมุมมัคเตตาที่เป็นมุมของกรวยเมื่อกี้เนี้ยล่ะคะ มันเกี่ยวข้องกันยังไงเอ่ย
เกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยครับ และเป็นความสัมพันธ์ที่สำคัญมาก ๆ ด้วย เอกสารให้สูตรความสัมพันธ์นี้ไว้ชัดเจนเลย คือ sin เซตาเท่ากับ v ส่วน vs ซึ่งถ้าเราแทนนิยามของเลขมัคที่ว่า m เท่ากับ vs ส่วน v ลงไปเนี่ย ก็จะได้ว่า sin เตตาเท่ากับ หนึ่ง ส่วน m ครับ สมการนี้ดูง่าย ๆ นะครับ แต่ทรงพลังมาก มันบอกเราว่ายิ่งแหล่งกำเนิดเคลื่อนที่เร็วขึ้น คือ วี เอส สูงขึ้น หรือ m มีค่ามากขึ้น ค่า sin เตตาก็จะยิ่งน้อยลง ซึ่งในทางเรขาคณิตก็หมายความว่ามุมมัคเตตาจะมีค่าน้อยลงด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ยิ่ง m สูง เตต้ายิ่งเล็ก แปลว่ายิ่งบินเร็ว กรวยคลื่นกระแทกก็ยิ่งแหลม หรือแคบลงเรื่อยๆ สินะคะ นึกภาพเหมือนหัวลูกศรที่มันลู่ลมมากขึ้นมากขึ้น เวลาความเร็วสูงขึ้น อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ จินตนาการตามนั้นช่วยให้เห็นภาพได้ดีเลยครับ ความแหลมของกรวยมันสัมพันธ์ผกผันกับเลขมัคโดยตรง ผ่านฟังก์ชันไซน์นี่คือหัวใจสำคัญทางฟิสิกส์ของปรากฏการณ์นี้เลยก็ว่าได้ครับ แล้วก็ในสูตรนี้ขอย้ำอีกทีว่า v คืออัตราเร็วเสียงในอากาศ ส่วน vs คืออัตราเร็วของแหล่งกำเนิดเสียง ทั้งคู่ปกติเราจะวัดในหน่วยเมตรต่อวินาที หรือ ms ตามมาตรฐานสากลครับ การเข้าใจความสัมพันธ์นี้ทำให้เราพอจะคาดการณ์รูปทรงของคลื่นกระแทกได้ ถ้าเรารู้ว่าวัตถุเคลื่อนที่เร็วกว่าเสียงแค่ไหน
โห น่าทึ่งมากค่ะที่ความสัมพันธ์มันออกมาง่ายๆแบบนี้ไซน์ซีตาเท่ากับ หนึ่ง m แล้วในกรอบสูตรเดียวกันนั้นนะคะดิฉันเห็นมีอีกสมการหนึ่งที่เชื่อมมุมมัคซีตากับตัวแปรอื่นด้วย คือมีความสูงของแหล่งกำเนิดเหนือพื้น h กับระยะทางบนพื้นจากผู้สังเกตไปถึงจุดที่เสียงมาถึง x ด้วยสมการไซน์ซีตาเท่ากับ hx อันนี้ดูเหมือนจะเป็นการเอาเรขาคณิตของสามเหลี่ยมมุมฉากมาใช้กับสถานการณ์จริงเลยใช่ไหมคะ มันสำคัญยังไงคะในทางปฏิบัติ
ใช่ครับ สมการไซน์ทีตาเท่ากับ hx เนี่ย คือการนำความเข้าใจเรื่องมุมมัคมาเชื่อมโยงกับรูปทรงเรขาคณิตในสถานการณ์จริง ที่เราอาจจะสังเกตได้จากพื้นดิน ลองนึกภาพตามนะครับ แหล่งกำเนิดเสียง เช่นเครื่องบิน บินอยู่ที่ความสูง h เหนือพื้นดิน มีคนสังเกตการณ์ยืนอยู่ที่พื้น ทีนี้พอหน้าคลื่นกระแทก ซึ่งก็คือผิวกรวย มันเคลื่อนที่มาถึงผู้สังเกต มันจะสร้างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมาครับ โดยมี h เป็นด้านตรงข้ามมุมทีตาและ x ซึ่งคือระยะทางบนพื้น จากจุดใต้เครื่องบินไปถึงผู้สังเกตณตอนที่เสียงมาถึงพอดี เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก ความสัมพันธ์ไซน์ทีตาเท่ากับ hx มันก็เลยเป็นจริงตามหลักตรีโกณมิติครับ
อ๋อ แสดงว่าถ้าเรารู้ข้อมูลบางอย่าง เช่น รู้ความสูง h ที่เครื่องบินบินอยู่ แล้วเราวัดมุมที่หน้าคลื่นกระแทกทำกับพื้นได้ ซึ่งก็คือมุมมัคทีตาเราก็จะคำนวณระยะ x ได้ หรือกลับกัน ถ้าเราจับเวลาที่โซนิกบูมมาถึง แล้วเรารู้ความเร็วเครื่องบิน ซึ่งมันก็จะบอกค่า m ทำให้รู้ทีตาได้ เราก็อาจจะประมาณความสูง h ได้เหมือนกัน แบบนี้หรือเปล่าคะ เหมือนเป็นเครื่องมือวัดทางอ้อมเลย
ถูกต้องครับ นั่นคือศักยภาพในการประยุกต์ใช้ความสัมพันธ์นี้เลยทำให้เราเชื่อมโยงสิ่งที่เราอาจจะวัดได้ยากโดยตรง อย่างมุมมัคกลางอากาศ กับสิ่งที่เราสังเกตหรือวัดได้ง่ายกว่าบนพื้นดิน เช่นระยะทางหรือความสูง มันแสดงให้เห็นว่าความเข้าใจในหลักการพื้นฐานเรื่องมุมมัคเลขมัคเนี่ยไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะครับ แต่เอาไปวิเคราะห์สถานการณ์จริงได้ด้วย
ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สรุปแล้วหัวใจสำคัญที่เราได้จากการสำรวจข้อมูลชุดนี้ก็คือ หนึ่ง. คลื่นกระแทกจะเกิดเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงเคลื่อนที่เร็วกว่าเสียงในตัวกลาง หรือ เอ็ม หนึ่ง สอง. ลักษณะเด่นคือการก่อตัวเป็นหน้าคลื่นรูปกรวยที่เรียกว่าหน้าคลื่นกระแทก สาม. มุมของกรวยหรือมุมมัคซีตาสัมพันธ์โดยตรงกับอัตราส่วนความเร็ว หรือเลขมัค m ผ่านสมการไซน์ทีตาเท่ากับ หนึ่ง m ยิ่งเร็ว ยิ่งแหลม และ สี่. ความสัมพันธ์ทางเรขาคณิตนี้ สามารถเชื่อมโยงกับตัวแปรที่สังเกตได้บนพื้น เช่น ความสูง h กับระยะทาง x ผ่านสมการไซน์ทีตาเท่ากับ hx
ครบถ้วนดีมากครับ ความเข้าใจในประเด็นเหล่านี้ทำให้ปรากฏการณ์ที่ดูน่าทึ่งอย่างโซนิกบูมกลายเป็นสิ่งที่อธิบายได้ด้วยหลักการทางฟิสิกส์ที่เอ่อชัดเจน วัดผลได้ และมันไม่ใช่แค่เรื่องเสียงจากเครื่องบินเท่านั้นนะครับ หลักการเรื่องคลื่นกระแทกนี่มีความสำคัญมากๆในหลายด้านเลย
อย่างเช่นเรื่องการออกแบบอากาศยานใช่ไหมคะ ที่ต้องคำนึงถึงแรงมหาศาลจากคลื่นกระแทก หรือออกแบบรูปทรงให้กระทบน้อยที่สุด
ใช่ครับ นั่นเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลย ในวงการวิศวกรรมการบินและอวกาศ การเข้าใจธรรมชาติของคลื่นกระแทก รูปทรง ความสัมพันธ์กับความเร็วเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่ง ในการออกแบบเครื่องบินความเร็วเหนือเสียง ยานอวกาศ หรือแม้แต่ขีปนาวุธ ให้มันทนทานต่อแรงกดอากาศ ความร้อนมหาศาลที่เกิดขึ้นตรงหน้าคลื่นกระแทกได้ แล้วก็ยังต้องพยายามออกแบบรูปทรงเพื่อลดความดังของโซนิกบูมที่จะกระทบพื้นโลกด้วยครับ
อืม แสดงว่าความเข้าใจเรื่องนี้มันส่งผลทั้งประสิทธิภาพ และความปลอดภัยเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ทีนี้ลองมองให้กว้างออกไปอีกนิดหนึ่งจากแก่นของแนวคิดที่เราคุยกัน คือการเคลื่อนที่ที่เร็วกว่าอัตราเร็วของคลื่นในตัวกลาง มันทำให้เกิดปรากฏการณ์กระแทกหรือช็อคขึ้นมา คำถามชวนคิดต่อยอดก็คือ ลองจินตนาการดูว่า หลักการคล้ายๆกันแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคลื่นชนิดอื่น ในตัวกลางอื่นๆ นอกเหนือกับคลื่นเสียงในอากาศได้ไหม
หมายความว่าอาจจะมีคลื่นกระแทกแบบอื่นที่ไม่ใช่เสียงอย่างนั้นเหรอคะ
เป็นไปได้ครับ ลองคิดถึงปรากฏการณ์ที่วัตถุหรืออนุภาค เคลื่อนที่เร็วกว่าอัตราเร็วของแสงในตัวกลางนั้นๆ ซึ่งมันจะช้ากว่าแสงในสุญญากาศนะครับ ก็อาจจะก่อให้เกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าลักษณะคล้ายๆ คลื่นกระแทกได้เหมือนกัน ที่เรียกว่าการแผ่รังสีเชเรนคอฟ ที่เราเห็นเป็นแสงสีฟ้าๆในเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะครับ หรือแม้แต่ในฟิสิกส์ของไหลอื่น ๆ ที่มีการเคลื่อนที่เร็วกว่าความเร็วคลื่นพื้นผิวในของเหลวนั้น ๆ ก็อาจเกิดรูปแบบคล้ายกันได้ หลักการพื้นฐานเรื่องการเอาชนะความเร็วคลื่นในตัวกลางเนี่ย อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจปรากฏการณ์ความเร็วสูงในหลากหลายสาขาเลย ไม่ใช่แค่เรื่องการบินเท่านั้นครับ
โอ้โห เป็นมุมมองที่เปิดโลกทัศน์มาก ๆ เลยค่ะ ทำให้เห็นว่า หลักการฟิสิกส์พื้นฐานเรื่องคลื่นกระแทกที่เราสำรวจจากข้อมูลวันนี้ มันมีนัยยะที่กว้างขวาง แล้วก็อาจจะเชื่อมโยงไปถึงปรากฏการณ์อื่น ๆ ที่ดูต่างกันได้อย่างน่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะสำหรับการสำรวจเชิงลึกของเราในหัวข้อ คลื่นกระแทก จากข้อมูลที่ได้รับมาในวันนี้ ก็น่าจะครอบคลุมประเด็นสำคัญสำคัญอย่างครบถ้วนแล้วนะคะ ขอบคุณที่มาร่วมกันแกะรอยแล้วก็ขยายความเข้าใจในปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งนี้ค่ะ
ยินดีครับ